สวัสดีครับ มาแล้ววันนี้ได้มีโอกาสที่จะมา วิจัยเรื่อง เฟืองนะครับ เฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องของ ADV160 นะครับ ตัวนี้วันนี้ถอดออกมาแล้ว มันก็จะเป็นสีครีมๆนะเหมือนกับของ คลิก160เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน คันนี้กี่โลแล้วครับคันนี้กี่โลละ
6,000ครับเป๊ะ
6,000 โลนะครับเนี่ยตอนนี้ใช้มา 6,000 โลแล้ว ตอนนี้เท่าที่ดูก็คือเบื้องต้นเลยเนี่ย ให้ดู ตรงฟันตรงนี้เริ่มยุบลงไปแล้ว นะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ ฟันตรงนี้เริ่มยุบลงไป แล้วก็ ตรงจุด ตรงนี้ ก็มีรอย ตรงนี้ก็ นี่นะครับเวลาที่มันประกบเข้ากับฝาเนี่ย ตรงชุดนี้มันก็จะไปโดนตรงนี้ แต่ว่าที่ต่างกันกับคลิก160เนี่ยตัวนี้ มันมีความสูงที่สูงกว่านะครับ ถ้ามองในแนวนอนเนี่ยแนวระนาบไปเนี่ย ตรงเนี้ยที่มีจุดสมมติว่ามันมีตุ่มยื่นๆออกมาเนี่ยพวกเนี้ย มันอยู่สูงไม่โดนนะครับ ต่อให้ใช้ไปจนตรงเนี้ยมันสึก มันถูกับเนี้ย ถูกับโลหะไอตัวอลูมิเนียมเนี่ยจนมันสึกลงไปเนี่ย มันก็ยังไม่ถึงนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสูง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเปรียบเทียบกันดูว่ามันมีอะไรที่ต่างแต่ตัวนี้เท่าที่ดูก็คือ ตัวเนื้อวัสดุเนี่ยมัน น่าจะอ่อนนะ เพราะว่า อย่างพวกปั๊มน้ำมันเฟืองของพวกคลิก125 PCX 150คลิก150อะไรพวกนี้ มันจะไม่เหมือนกับ ตัวนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวลองวัดให้ดูนะ ตัวนี้ความหนาของ ตัวเฟืองตัวนี้มันจะอยู่ที่ประมาณ 5 มิลลิเมตรนะครับ ส่วน อันนี้นะครับ อันนี้เป็นของใหม่ เป็นของ PCX 160 นะครับ จะเป็นสีดำ ไม่แน่ใจว่าเนื้อพลาสติกเนี่ยมันเป็นพลาสติกแบบไหน แต่เท่าที่ดู ว่าที่มันต่างกันนะครับ อันนี้อันดับแรกเลยก็คือ 1 เลย มันบางกว่านะครับ ตัวนี้หนาอยู่ที่ 4 มิลลิเมตร ส่วน จุดอื่นเท่าที่ดูเทียบกันตัวนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรแตกต่าง แต่ เท่าที่ดูเนื้อวัสดุ ตัวนี้เป็นของ PCX 160 เนี่ยครับ
กูอยู่มึงอยู่ไหน
ตัวนี้ ม
กูอยู่บ้านกลางอะ
ันค่อนข้างที่จะ เหมือนกับพวกคลิก 125 PCX 150 นะครับคลิก 160 ไอ้คลิก 150เท่าที่ดูก็คือพวก
แล้วแต่
คลิก 125 คลิก 150 หรือ PCX 150 ตัวเก่าๆตัวพวกนี้มัน ไม่มีปัญหาเรื่องเฟืองนะครับ อาจจะเป็นที่วัสดุนี่นะครับ เดี๋ยว วันนี้ผมจะ เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าน้องเขาจะให้เปลี่ยนเลย ว่าใช้มา 6,000 โลแล้ว แล้วก็คือ ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่า ถ้าดูอย่างเงี้ย มันเริ่มสึกลงไปแล้ว ตัวยอดนะครับ ตัวยอดตรงนี้เห็นไหม คือมันเริ่มบางลงไปคือ มันเริ่มบี้ลงไปครับ <coughs> นี่นะครับ ก็ เดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวนี้ แล้วก็มาเทสกันดูว่า อายุการใช้งานมันประมาณไหน เพราะเท่าที่ดูตัวนี้มันก็ ตัวนี้จะไม่ได้เจียนะครับ จะไม่ได้เจียตรงนี้ออก เพราะว่า มันค่อนข้างห่าง พอเวลาประกบลงไปแล้วเนี่ยมันเหลือเยอะมากเลย ตัวนี้ยิ่งเหลือเยอะกว่าตัว เฟืองปั๊มเดิมของ ADV เลยนะครับ เพราะว่าของ ADV เนี่ย มันจะเหลืออยู่ประมาณมิล ประมาณ 1 มิล แต่อันนี้มันน่าจะประมาณ 2 มิลได้เลย ค่อนข้างเยอะ ก็เลยไม่ได้เจีย อาจจะแค่เปลี่ยนอย่างเดียว ส่วนตรงจุดอื่นก็เท่าที่ดูก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ เพราะจากที่ดูเนี่ย หลักๆแล้วมันจะเป็นที่ตัวเนื้อวัสดุ ถ้าแบบว่าดูชัดๆเนี่ยจะเห็นเลยว่ามัน ตัวฟันที่ เนี่ยฟันที่ ข้อเหวี่ยงเนี่ยฟันเฟืองตรงข้อเหวี่ยงจุดเนี้ย มันกด จนทำให้มัน ยุบลงไป เนี่ยมันยุบลงไปนะครับ ก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนเอาของ PTX 160 ใส่ดูก่อน แล้วมาดูว่าผลมันเป็นยังไง ก็เดี๋ยวค่อยมา ดูอีกทีนึง โอเคนะครับ